สวัสดีครับพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทั้งหลาย วันนี้น้องส้มมีเรื่องตลกร้ายในวงการพระเครื่อง ประเทศสารัฐของเรา มาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ แต่เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องไม่ตลกสำหรับใครบางคน ก็เป็นได้ ซึ่งเนื้อหาใจความก็เป็นเรื่องราวที่หนูได้มาจากสื่อโซเชียลเขาพูดกันลอยๆไม่ได้มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดแค่นั้นเอง เป็นเรื่องของวัตถุมงคลของพระอาจารย์ฝันนาจาโร ซึ่งท่านเป็นพระพิญญาสายป่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสำหรับคนอีสานแล้ว ท่านเปรียบดังเทพเจ้าเลยทีเดียว เรื่องนี้มีรายละเอียดก็คือเหรียญรุ่นแรกของท่านพระอาจารย์ฝัน ซึ่งในประวัติการสร้าง จะมีเนื้อทองแดงจำนวน เก้า เหรียญ และเป็นเนื้ออัลปาก้าจำนวน สองร้อยสิบเก้า เหรียญ ผู้จัดสร้างมาถวายให้พระอาจารย์ฝันคือ นาวาอากาศเอกเกษมงามเอส ลูกศิษย์เป็นคนสร้างถวาย ซึ่งในครั้งนั้นท่านพระอาจารย์ฝันได้แจกให้กับลูกศิษย์ทั่วไป แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ก็คือเหรียญแจกนั่นเอง ซึ่งต่อมาคงด้วยจากสาเหตุที่เหรียญมีประสบการณ์และบุญบารมีของท่านพระอาจารย์ฝันทำให้เหรียญรุ่นนี้มีมูลค่าการเปลี่ยนมือเช่าหาในราคาที่สูง เป็นอันดับหนึ่งของเหรียญพระเครื่องในภาคอีสาน และเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องทุกคนด้วยไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้บ้านเมืองของเราอยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ตและโซเชียลดิจิทัล จึงมีข่าวลือว่ามีบางคนลองนับจำนวนการซื้อขายกัน ทั้งที่ออกสื่อและไม่ออกสื่อ แต่ผลปรากฏว่าเมื่อมากระทบยอดนับรวมกันแล้วจำนวนเหรียญที่มีการซื้อขายกันเปลี่ยนมือ มันดันเกินจำนวนข้อมูลที่จัดสร้างครั้งแรก จึงขอถามพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาว่า กรณีนี้คือแสดงว่าเหรียญรุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์สุดๆ สามารถแยกร่างแบ่งจากหนึ่งเหรียญเป็นสองเหรียญสามเหรียญเองได้ ใช่ไหมคะ จบข่าว